กัดฟัน กัดฟันร้อยเลยอุ้ยเฮ้ยชะโดร้อย มันเป็นชะโดปลานินโอ้โห โอ้โหปลานินใหญ่ร้อย มันเริ่มเลย ทำไงดีอะ แต่ดูโอ้โหปลานิน ตัวมันลอย3-4ตัวเนี่ย เห็นปะ ดูโคตรใหญ่เลยอะ นึกว่าชะโด ลอยไม่ลงแล้ว ยังให้ชะโดกัดมันเลย ออกมาจากบ่อใครปะน่ะ เฮ้ยชะโดจิบน้ำ โอ้โหไม่โดนวะ กัดเหยื่อจมลงไปเลยอะ ไม้ติด กาดไม้แตกโอ้โห พระเจ้าจอร์จ ตอนแรกเห็นจิบน้ำนะครับ โดน โดน เอาหลุด หาเอ้ย ปลาใหญ่ หูย หลุด โอ้ย เสียดายจังน่าจะมีถึง3นะครับ น่าจะมีถึง3ได้ตอนแรกคิดว่าเล็ก กดลงไปกดลงไปนี่ครับตัวเบ็ดถอนเลย คือ หมายวัดใจนะหมายแบบเนี้ยคือ เมื่อกี้มันกดลงไปอุตส่าห์จะงัดขึ้นแล้วมันก็มุดลงไปอีกถ้ามันไม่มุดอ่ะ โดนแน่นอนดูไปขึ้นนู้นนู่น น่าจะมีถึง3ครับตัวเนี้ยก็คือเนี่ยครับ จังหวะอากาศก็สมบูรณ์หมดเลยเพราะว่าวิทย์ใส่เต็มที่เลย ย้ำ ไปหลายดอกนะไม่ใช่ย้ำแบบ จึ๊ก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 อะ <laughs> ก็ แค่เป็นไรอะ แต่ว่าถามว่าเสียดายก็เสียดายนะเพราะว่ามัน พอดีผมก็ห่วงกล้องนะถ้าเรารีบวิ่งมาครับก็มีโอกาสที่จะได้แล้วแต่ว่า ผมดันไป เล่นกล้องครับเล่นกล้องมากไปหน่อยก็เลยแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับปลามัน เนี่ยครับมันเป็นแบบเนี้ยแต่ผมจะ อธิบายให้ฟังว่าทำไมมันหลุด นี่ครับ เวลาสายมันพาดกิ่งไม้ครับแล้วปลานะครับปลามันมุดวิ่งย้อนไปแบบนี้ครับ พอวิ่งไปแล้วเราดึงมาปุ๊บเนี่ย ตัวเบ็ดบางทีตัวเบ็ดมันก็โผล่ฝั่งหนึ่งแล้วมันก็ติดหญ้าพอติดหญ้าเสร็จปุ๊บแล้วมันก็สะบัดสะบัดสะบัดครับ ก็เลยหลุด ไซสวยนะน่าจะมีถึง3นะครับวิ่งอะเนี่ย ประมาณ2 โลครึ่งได้ครับ ชั่งแล้วเมื่อวานนี้ โอเคครับผมก็เป็นเนี่ยครับ เป็น เฮ้ย ทีเล็กครับผมนึกชื่อเหยื่อไม่ออก โอ้ย ทุนสมองก่อน ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีวางขายตามร้านนะครับก็ลองหาซื้อดูกันครับ ตามร้านใกล้บ้านนะครับก็ นะครับราคาอยู่ที่250 บาทนะครับ ก็เป็นงานพลาสติกครับตัวนี้ก็บอกได้คำเดียวว่า เป็นงานที่แบบ ลงทุนค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับสูงจริงๆยอมรับเลยเดี๋ยวตัวนี้ ก็ฝากไว้นะครับก็ทำมาลองทำมาครับเป็นตัวแรก ไม่รู้ว่าจะถูกใจนะป่ะแต่ว่าผมรับรองว่า คือไม่ผิดหวังครับ เห็นปะความทนทานของเหยื่อนะครับ คือถ้าเหยื่อมันมีแบบรอยฟันแล้วเราก็หาเลยกระดาษทรายแบบ เอาถูแบบไม่ให้มันรูปน้ำครับมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว นะครับทีเล็กครับผม ไปแล้วหลุดไปแล้ว1ตัว โอ้ยกัดลูกปลาในปลา เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ก็ลองดูนะครับเป็นงานสายลูกปืนเสียงดังน้ำหนักอยู่ที่10 กรัมนะครับยาวอยู่4 เซนนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 2O งัด ได้ทุกไซส์ <laughs> หลุดไปแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม โอเคครับผม ก็หลังจากกัดผิดไปนะครับ1ที ไซส์สวยไม่ได้กัดผิดหรอก วัดไม่ติดนะครับ งงมากเลยกัดเดี๋ยวจมลงไปลึกแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูตรงช่วงนี้ต่อนะครับ ก็ใช้เป็นทีเล็กครับ ปลานาก็ใช้ได้นะ โอ้ก็น่ามีตัวเลย เฮ้ย ไม่ติดอ่ะ ตรงไหนอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ กัดไม่แตกครับ ตัวมันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูไซส์ปลาเล็กแค่ไหน อยากรู้จริงๆเลย ตัวถึงขีดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ากัด แต่มันกัดเหมือนชะโดเลยนะครับ ไล่กัดเหมือนชะโดแว้นนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเมื่อวานนี้ลืมไป ดึงกิ่งไม้ ตัวเบ็ดงออยู่ ซัดกิ่งไม้ซะสายขาดเลย ต้องมาไล่เก็บเหยื่อวะเนี่ย โอเค ก็ใช้เป็นแรปเตอร์นะครับ เล็กใช่ไหม เล็กก็ต้องเจอเล็กเลยครับ กัดแล้ว กัดแล้ว แรปเตอร์ครับผม ปึ๊บ ปลาช่อนท้องนานะครับไซส์ไม่โตนะครับตัวนี้ ก็ทีเล็กก็กัดนะครับแต่ว่า มันกัดแบบยังไงตัวมันเล็กอะกัดเจ็บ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 ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ได้เรื่องนี่ครับ ก็ปลาท้องนาครับผม รู้เลยว่ามีตัวตรงนี้เพราะว่ามันกัดทีเล็กอยู่ น่าจะเป็นไอตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าไซส์มันก็ ประมาณสักขีดหนึ่งครับนะครับไซส์ไม่โตครับ อันนี้จับเป็นแรปเตอร์นะครับ ก็เป็นกบยางนะครับตอนนี้ก็เป็นหมายท้องนานะครับน้ำมันขึ้นมาจาก คลองครับฝนมันตกเยอะจัดเลยนะครับ ก็หาตีพื้นที่มันแบบชุ่ม พื้นที่แบบไหนนะแบบว่า พื้นที่ต่ำอะครับก็ เราจำได้ว่าปีนี้มันเคยมีปลาเงี้ยแล้วฝนมันตกน้ำมันขึ้นเยอะครับ เราก็มาตามมันเลย ลองขี่รถเลาะๆดูนะครับ แรปเตอร์ครับผมตัวเล็กใบเคาะครับผม รู้เรื่อง กับ ปลาช่อนท้องนาครับผมก็เหยื่อตัวนี้ก็มีวางขายทั่วประเทศนะครับก็ลองดูนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ แรปเตอร์ตัวเล็กครับผม ใบเคาะ <laughs> สุดยอดครับผม สวัสดีครับผม อยู่กับน้าบอลนะครับ กับหมายท้องนานะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมนะครับ ก็ท่วมไปบางพื้นที่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบยังไงอะอยู่ใกล้คลองนะครับ น้ำขึ้นหน่อยก็จะท่วมแล้ว เนี่ยผมก็เลยแบบหาตีแนวนี้นะครับ ตีปลาช่อน ตามท้องนานะครับ ดูนะครับแรปเตอร์ กัดแล้ว อุ้ย หลุด ดันไปวัดมือเดียวอีกโอ้โห สุดยอดเลย ไม่เป็นไร ดันไปวัดมือเดียวนะครับ เราวัดแบบไม่แรงด้วย เสียดายไปเลยหนึ่งตัว ดันน้ำแล้ว ดันน้ำไปตัวมาเริ่มเลย โอ้ยเรียบร้อยอยู่ รีบมาขึ้นเลยใหญ่ โอ้ย ไม่เล่นอะไรแล้วครับ งัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลุด วัดเน้นๆนะครับ ตอนแรกนี่เห็นดันน้ำมาเป็นคลื่นเลยพอปาล์มดันน้ำมาก็ ต้องนั่งลงนะครับแต่มันเห็นคนแล้วมันจะไม่กัด นี่ครับ แรปเตอร์นะครับดูดิอ้วนตาบเลยกับปลาช่อนท้องนานะครับ ก็กัดรถคันครับตัวเมื่อกี้พลาดครับไปวิทย์อย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันติดเบาๆครับ บางทีวัดไปแล้วมันแขนเจ็บแขนด้วยไงเจ็บข้อมือวิทย์มันไม่เข้าครับมันก็ดิ้นหลุดแต่ตัวนี้ไม่พลาดนะครับ ไอ้อ้วนเลย แรปเตอร์ครับผมนี่ครับกับปลาช่อนท้องนานะครับ คันเข้าไปคันของแอร์เกียร์ไทเทเนียมครับ weight อยู่ที่87นะครับยาวอยู่ที่6 ฟุต 7นะเดี๋ยวขอดูกัน <laughs> ลืมนะครับ ยาวอยู่ที่6 ฟุต 8นะครับ พูดผิด โอเคครับผมแรปเตอร์ครับใบเคาะนะครับ ใบเคาะครับผมก็น้ำเริ่มมาแล้วก็นะครับเอามาใช้ก็ยังใช้ได้เหมือนปกตินะครับ ลองดูนะครับตัวก็เล็กเหยื่อใบเคาะครับผม เต็มปากเต็มคำ สุดยอดครับผม